สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามครูชื่อครูพลอยนะคะ วันนี้ครูพลอยจะมาสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ในรายวิชานี้เราจะใช้หนังสือเรียนทั้งหมดสองเล่มด้วยกัน เล่มแรกจะเป็นหนังสือเรียนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ส่วนเล่มที่สองจะเป็นเล่มแบบฝึกหัดนะคะ ที่นักเรียนจะต้องทำส่งครูนั่นเอง เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะในรายวิชานี้นะคะ ในหน่วยที่หนึ่งคือเรื่องอัลกอริทึมและการแก้ปัญหาอย่างง่าย ในเรื่องในเรื่องนี้จะมีทั้งหมดสามเรื่องย่อยนะคะ โดยครูจะสอนเรื่องแรกก็คือการแก้ปัญหานั่นเอง การแก้ปัญหานะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูควบคู่กับสไลด์ของครูไปได้เลยในหน้าที่หกกับหน้าที่เจ็ดนะคะ การแก้ปัญหาเป็นการหาวิธีการแก้ปัญหาหรือการทำงานให้สำเร็จโดยใช้เหตุผลประกอบการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนั่นเอง ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยต้องพบกับปัญหามากมายหรือปัญหาต่างๆที่ ที่ตัวตัวเราเองหรือตัวนักเรียนนะคะพบหลายปัญหาสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของเราหรือตัวของนักเรียนเองได้ เช่น นักเรียนดูตัวอย่าง เช่นการสลับรองเท้ากับเพื่อน นักเรียนไปโรงเรียนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่านักเรียนต้องเคยแน่นอนสลับรองเท้ากับเพื่อน ปัญหาเนี้ยเราจะแก้มันยังไง มีใครบอกครูได้ไหมคะ เออเรามีวิธีการแก้ปัญหายังไง ถ้าครู ถ้าอย่างครูนะคะ ครูจะแก้ปัญหาด้วยการทำสัญลักษณ์หรือเขียนชื่อติดไว้ในรองเท้านะคะ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะ ทำยังไงก็ได้ให้ให้คนอื่นเขารู้ว่ารองเท้าคู่นี้มีเจ้าของ และเจ้าของคนนี้เขาคือใครนั่นเองนะคะ การแก้ปัญหาแบบนี้เขาเรียกว่าการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูหน้าที่เจ็ดกันเลย ต่อมาการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ เป็นการใช้เหตุผลเงื่อนไขหรือกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้น เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลหรือความเป็นไปได้ในการแก้ปัญหาต่างๆที่สนใจนั่นเอง เช่น การเดินทางไปในเขาวงกตนะคะ จะต้องเดินทางไปตามเส้นทางที่เลือกเท่านั้น ไม่สามารถเดินทะลุกำแพงได้ หรือการเล่นเกมจะต้องทำตามเงื่อนไขที่กับที่เกมนั้นกำหนดนั่นเอง หนูมาดูรูปตัวอย่าง เช่นเกมนี้เป็นเกม Angry Bird ทำยังไง ทำยังไงให้เจ้านกสีแดงหรือเจ้าตัว Angry Bird เนี่ยเดินไป เดินไปหาหมูหรือไปจัดการไอ้หมูหมูตัวสีเขียวเนี่ย โดยหาเส้นทาง อ่ะ หาเส้นทางเดินนะคะ ไม่ให้ชนสิ่งกีดขวาง สิ่งกีดขวางก็คือก้อนอิฐตรงนี้ห้ามชนนะคะ หรือข้างบนตรงนี้ห้ามชนเด็ดขาด อ่า เราจะแก้ปัญหายังไงนั่นเอง อ่ะ ขั้นตอนแรก ถ้าครูแก้ปัญหาก็คือ เดินลงมาข้างล่าง เลี้ยว หันซ้าย เดินตรงไป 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 หันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เดินขึ้นไปได้ไหมคะ อ่า แบบนี้ได้ไหม ได้นะคะ อ่า แบบนี้เขาเรียกว่าการ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนั่นเอง เพราะฉะนั้น ปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยจะมีความซับซ้อนไม่เท่ากันนะคะ ปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้น อาจจะต้องวางแผนและใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะ อ่ะ เรามาดูสไลด์ต่อไป ให้นักเรียน ให้นักเรียนหยิบเล่ม หยิบหนังสือที่เป็นเล่มกิจกรรมขึ้นมาแล้วเปิดหน้าที่เก้านะคะ เปิดหน้าที่เก้าเลย วันนี้เราจะทำหนึ่งกิจกรรม ให้นักเรียนทำการบ้านมาส่งครูนะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจกันในชั่วโมงหน้านะคะ ในสัปดาห์หน้า อ่า นักเรียนดูกิจกรรมที่หนึ่งการแก้ปัญหา ข้อหนึ่ง นักเรียนวาดภาพและระบายสีในตำแหน่งที่หายไป พร้อมบอกว่าเหตุใดจึงคิดว่าเป็นภาพนั้น อ่า นักเรียนดูสามรูป นักเรียนดูสามรูปนะคะ ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพ อ่ะ ก้อนอิฐสีแดง ทั้งสามรูป แต่ละตำแหน่งมันจะไม่เหมือนกัน รูปแรกก้อนอิฐสีแดงตั้งขึ้น รูปที่สองเปลี่ยนตำแหน่งใช่ไหมอ่ะก้อนอิฐเปลี่ยนตำแหน่ง มาอยู่ตรงมุม ตรงมุมอีกข้างหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วอ่ะดูรูปที่สามมันหมุนลงมาอยู่ใต้ล่างอีกแล้วใช่ไหม และนักเรียนคิดว่า รูปต่อไปเนี้ย ก้อนอิฐสีแดงตรงเนี้ย จะอยู่ในตำแหน่งไหน อ่ะเดี๋ยวครูวาดรูปให้ดูคร่าวๆ แต่นักเรียนต้องระบายสีและวาดรูปให้ครูด้วยนะ นักเรียนคิดว่าเนี่ยสามช่องเนี้ย ไอ้ก้อนอิฐสีแดงเนี้ยจะอยู่ในตำแหน่งไหน เออ ไม่ยากเลยเหมือนครูเฉลยให้เลยเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะ เสร็จแล้ว เขาบอกว่า พร้อมบอกเหตุผลให้เขาด้วย นักเรียนก็ตอบไปว่า อันนี้ตัวอย่างข้อแรกนะ ครูเฉลยให้เลยข้อแรก เป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนทวนเข็มนาฬิกาเป็นยังไง สมมติว่าอันนี้คือนาฬิกา อ่ะ เข็มนาฬิกา อันนี้เลข เก้า อันนี้เลขสาม หก แล้วก็สิบสอง นะคะ ถ้ามันหมุนทวนเข็มนาฬิกา นาฬิกามันจะหมุนขวาไปซ้าย แต่อันเนี้ยมันจะทวนเข็มนาฬิกาคือซ้ายไปขวานั่นเอง จากรูปแรก รูปแรกมันตั้งขึ้น ก็เปรียบเสมือนว่า เข็มมันตั้งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ มันตั้งขึ้น อันนี้คือรูปแรก รูปที่สอง สีแดงมันอยู่ มันเปลี่ยนตำแหน่งใช่ไหมคะ มันก็จะ จะมาอย่างนี้ อ่ะ รูปที่สามมันลง มันก็ อย่างนี้ และถ้ารูปที่สี่ล่ะ มันจะอยู่ตำแหน่งไหน เออ รูปที่สี่จะอยู่ตำแหน่งไหน อ่ะ ถ้าใครยังไม่ได้คำตอบนะ ให้นักเรียนมาดูในหนังสือ ในหนังสือเลยนะคะ ในหนังสือเรียน หรือไม่ก็ ทักมาสอบมา มาถามครูได้นะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้ อ่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนมาทำสองข้อที่เหลือนะคะ วันนี้เราจะทำแค่หนึ่งข้อใหญ่กับสามข้อกับอีกสามข้อย่อยแค่นั้นพอ อ่ะ สองข้อที่เหลือให้นักเรียนดูข้อต่อมา ข้อนี้ง่ายมากเลย เขาระบุสีระบุตัวเลขไว้ให้ นักเรียนแค่สังเกต นักเรียนแค่สังเกต ตัวเลขแล้วก็สี สมมุติสีเขียวหมายเลขหนึ่งอยู่ตำแหน่งที่หนึ่ง ดูรูปที่สอง สีเขียวหมายเลขหนึ่งอยู่ตำแหน่งที่สอง คือมันจะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้ารูปสุดท้ายเนี่ยในกรอบสุดท้ายเนี่ยหมายเลขหนึ่งต้องอยู่ตำแหน่งไหน มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆอะค่ะ สลับตำแหน่งกันไปเรื่อยๆ ไม่ยากเลย ต่อมาเหตุผลให้นักเรียนเขียนไปว่าเป็นการเลื่อนตัวเลขไปทางขวา โดยเลขหนึ่งเป็นช่องสีอะไร เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เป็นช่องสีอะไร ทำเหมือนกันทั้งสองข้อที่เหลือเลย ตอบคล้ายๆกันเลยนะคะ แค่ แค่ตัวเลขกับสีเขียนไม่เหมือนกันนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ นักเรียนคนไหนที่ดูคลิปวิดีโอแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถ ทักมาถาม เพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวครูจะตอบกลับให้นะคะ แล้วก็คลิปนี้ครูไม่ลบนะ เดี๋ยวครู จะทิ้ง ไว้ให้นักเรียนดูย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ